ยิ้มหวานหน่อยจ้า อ่ามีเทลจ๋า ยิ้มหวานหน่อยจ้า อ่ะยิ้มหวานหน่อยจ้า อ่ะมีเทลจ๋าจ้า อ่ะมีเทลจ๋าจ้า อ่ะมีเทลอ่ะยิ้มหวานหน่อยจ้า อ่ะยิ้มหวานหน่อยจ้า อ่ะยิ้มหวานอ่ะยิ้มหวานหน่อยอ่ะยิ้มหวานหน่อย อ่ะยิ้มหวานหน่อยจ้า อ่ะยิ้มหวานหน่อยจ้า ปิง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  อ่ะยิ้มหวานหน่อยจ้า อ่ะยิ้มหวานหน่อยจ้า อ่ะมีเทลจ๋า มีเทลจ๋าจ้า มีเทล อามีเทลจ๋า อ่ะยิ้มหวานหน่อยจ้า อ่ะยิ้มหวานหน่อยจ้า อามีเทลจ๋า ยิ้มหวานหน่อยจ้า
อืม
อ่ะยิ้มหวานหน่อยจ้าอ่ะยิ้มหวานอ่ะยิ้มหวานอ่ะยิ้มหวานหน่อยอ่ะยิ้มหวานหน่อยอะกือ อะกือ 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 อ่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะ อ่ะยิ้มหวานหน่อยอ่ะยิ้มหวานหน่อย ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง อะกือ อะกือ อะกืออ่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะ อามีเทลจ๋า ยิ้มหวานหน่อยค่ะ อะกือ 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 อะกืออ่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะ อ่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะ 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 ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง อ่ะมีเทลจ๋าจ้านะมีเทลจ๋านะ อ่ะมีเทลจ๋า อ่ะมีเทลจ๋า อ่ะปิ๊งปิ๊งอ่ะปิ๊งปิ๊ง มีเทลจ๋า มีเทลจ๋าจ้าเนอะ มีเทลจ๋าจ้าเนอะ มีเทลจ๋าจ้า มีเทลจ๋าจ้าเนอะ มีเทล มีเทลยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ อ่ะยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อยค่ะอ่ะยิ้มหน่อยค่ะ